โอ้โอ้
สวัสดีจ้า ฉันดอลล่านะจ๊ะ
คือต้องบอกนี้ก่อนนะครับแม่น้องเนี่ยเล่าข้อมูลให้ฟังว่าน้องเนี่ยเหมือนกับตำรวจจับแล้วปุ๊บไม่พูดอะไรเลยกระชากน้องแล้ว
เพิ่งแนะนำตัวแล้วก็ ถ้างั้นแนะนำช่องเลยนะ ช่องชื่อ m m b N Channel นะจ๊ะ
ก็จับน้องเอาตัวน้องขึ้นรถ ตอนที่อยู่ในรถเห็นไหมน้องนั่งแล้วนะ
ถ้างั้น ก็จะมารีวิวการ
ขณะที่น้องเองเนี่ยไปโรงพักเห็นบอกว่ายังโดนทำร้ายอีกโดยให้เหตุผลว่ารถน้องเนี่ยเป็นรถแต่งไม่มีใบขับขี่และไม่มีพรบ
แต่งบ้าน นี่คือสภาพบ้านของดิฉันจ้ะ บ้านของฉันก็เป็นอันเล็กๆนะ
แม่บอกอ้าวแล้วทำไมคุณไม่โทรกลับหาแม่ถ้าคุณโทรกลับหาแม่แม่จะเอาหลักฐานไปให้โรงพัก
ไม่ได้ใหญ่โต มาก ขนาดนั้น นะ นั่งไม่อยู่เลยจริงๆ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าน้องไปตรวจที่โรงพยาบาล
โอเค ก่อนที่เราจะมาจัด
คืออย่างนี้เดี๋ยวเราแยกภาพคุณผู้ชมดูภาพนะ
ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์
มันอาจจะขมุกขมัวสักนิดหนึ่งแต่ประเด็นคือมีตำรวจสามคน
เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะขอคนละหนึ่งไลค์ก็ได้
ส่วนน้องนนท์เองเนี่ยอันนี้เหมือนโดนเหยียบเลยนะฮะ
ถ้างั้น เริ่มจากเตียงนอนก่อน
ตัวน้องนนท์เองก็ต้องยอมรับว่ารถน้องเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่ตำรวจก็ไม่มีสิทธิ์มากระทืบเด็กนะฮะเพราะว่าเหตุการณ์นี้เห็นบอกว่าไปถึงโรงพยาบาล
ที่เราจะจัดในบ้านเป็นเฟอร์นิเจอร์สิ่งแรก นี่ อ้าย เจ็บอ่ะไม่เป็นไรหรอก นี่คือเตียงนอน
น้องเองปากแตกแล้วก็ท้องเนี่ยมีรอยช้ำจากการตรวจสอบเรื่องนี้ที่อมรินทร์ได้รับคลิปจากมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
เตียงนอนนี้ ฉันใส่ผ้าปูที่นอนเข้าไปแล้วล่ะ
วันนี้เท่าที่ดูจากปรากฏในคลิป
โอเค ถ้างานเฟอร์นิเจอร์อันต่อไปเลย
เราได้มีการพบว่ามีการกระชากน้องทันทีที่ตำรวจขับรถมาถึง
ขาดไม่ได้หมอนกับผ้าห่ม รอก่อนแล้วกัน
หลังจากนั้นขั้นตอนต่อมาตำรวจเองก็มีการค้นตัวน้องแล้วก็มีการกระทืบน้องไปหนึ่งครั้ง
ปิ้ง ปิ้ง
ลักษณะเนี่ยเหมือนกับจะมีการบันทึกภาพเอาไว้ด้วยด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ
อืมหมอนนี้จริงๆเลยถ้างานรีบๆอัปเกรดกันเถอะ
แล้วหลังจากนั้นก็เลยเอาน้องเนี่ยไปที่โรงพัก
หมอน หมอนใหญ่สุด
ล่าสุดวันนี้คุณแม่เลยบอกว่ากลัวความไม่ปลอดภัยของลูก
ตามด้วยหมอนเล็กสุด อืม
สุดท้ายให้ลูกย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะฮะ
อีกหมอนหนึ่งเธอจะได้รู้ว่าฉันเอาทำอะไร
เหตุการณ์นี้ก็ยอมรับด้วยนะครับว่าคู่กรณีตำรวจ
ค่อยดูทีหลังนะ โอเค
เห็นบอกว่าเขาจะแสดงความรับผิดชอบใช่ไหม
สิ่งต่อไปก็คือผ้าห่มใช่เปล่า
ก่อนหน้านี้ตำรวจบอกว่าขอเสนอ
อันนี้คืออะไร
ผ้าห่มมาแล้วจ้า
ที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้แต่ฝั่งตรงกันข้ามค่ะ
เป็นลายกวางคู่
แม่บอกว่ามีการเจรจากับเจ้าหน้าที่แล้วบอกขอจ่ายสามหมื่นได้ไหมแม่ให้มันจบเรื่อง
ฉันก็จะวางไว้ตรงนี้เลย
ตำรวจจะขอจ่ายใช่ไหม
ถ้างั้น
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าทางคู่อริ
เราก็ต้องมาวางสิ่งต่อไปใช่เปล่า
ไม่รับเงินนะคะเหตุการณ์ทั้งหมดมาเตือนลูกแล้วลูกบอกว่าแค่ออกไปหาเพื่อนแป๊บเดียวแล้วจังหวะที่ขับรถมาเนี่ยไม่ได้สวมหมวกกันน็อกพอเจ้าที่ตำรวจเรียกเด็กก็ยิ่งกลัวก็เลยวิ่งหนี
นั่นก็คือเสบียงอาหาร ฉันก็จะเก็บไว้ในถุงนี้ เก็บไว้ นี่ลืมบอกมีไฟ แอล อี ดี ด้วย
หนีตำรวจก็เลยเห็นว่าโอ๊ยเหมือนมีพิรุธก็เลย
มันยังไม่ดีพอ
ตามมา
เราต้องอัปเกรด
พอเห็นคลิปจากวงจรปิดคู่ขนานกันนะฮะเอาคลิปขึ้นมาก่อนเมื่อกี้นี้
ถ้างั้นขอตัวไปอัปเกรดบ้านก่อนนะ
แล้วก็คุณนะแล้วก็เมื่อกี้จากที่ถ่ายที่คุณผู้ชมเห็นคือขอให้ดูภาพสองมุมมันจะเห็นว่ามีพลเมืองดีเนี่ยถ่ายช่วยน้องเอาไว้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยสามหมื่นแม่ไม่เอาแล้วประเด็นคือถามน้องนนท์ด้วยคู่ขนานกันว่าน้องผิดไหมน้องก็ยอมรับแต่โดยดีว่าน้องเองไม่มีอุปกรณ์เหมือนกันไม่มีหมวกกันน็อกไม่ใส่หน้ากากอนามัยแล้วน้องก็อ้างว่าน้องกลัวจะถูกยึดรถสุดท้ายน้องเองก็เลยเหมือนกับผิดหนีแล้วก็เกิดเรื่องขึ้น
คุณแม่บอกว่าสาเหตุที่ตอนนี้ไม่ให้ลูกอยู่บ้านเพราะมันมีการข่มขู่กันเหตุการณ์ที่ถูกทำร้ายคือยี่สิบสี่เมษายนนะคะตอนนั้นแม่เนี่ยยังไม่ได้เอาคลิปอะไรออกมาแฉ
ทะแด เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
แต่พออายุสิบสองพฤษภาลูกแม่มีการโทรศัพท์มาตั้งแต่ไปนัดเจอที่สถานีแล้วก็บอกมีคนดักกระทืบพอถามว่าใครเป็นคนสั่ง
นี่ฉันก็ได้เติมมาหลายอย่างเลยก็ไม่ได้หลายอย่างขนาดนั้น ก็ใช่ผ้าม่าน แล้วก็หมอนที่ฉันบอกว่าจะอยู่ภายหลัง
เขาก็อ้างว่ามันมีคนสั่งแต่ไม่บอกว่าเป็นใครแม่ก็เลยกลัวว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเจ้าหน้าที่ก็เลยให้ผัวเนี่ยพาลูกย้ายไปอยู่ที่อื่น
นี่กล่องของเล่น ก็ฉันเบื่อเบื่อนะนะจะได้เล่น
เดี๋ยวก่อนนะน้องเนี่ยโดนตำรวจเนี่ยเหยียบด้วยนะฮะ
ถ้างั้น ก็ขอตัวลาไปก่อน
ยี่สิบสี่เมษา
ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์
อ๋อแล้วน้องโดนกระทืบอีกเหรอ
ให้ช่อง m m b N ด้วยนะ
รอบสอง ค่ะ
แล้วทำไมรอบสองมันไม่รอบอีกซึ่ง
บ๊ายบายจ้า